พี่พรเปิดตัวแฟนใหม่ คนนี้เปย์หนัก เงินเป็นฟ่อน หอมแก้มโชว์โมเมนต์สุดหวาน พี่พรทำ เอฟ ซี ฮือฮา เปิดตัวแฟนใหม่ แถมคนนี้อู้ฟู่ เปย์หนัก เงินเป็นฟ่อน โชว์โมเมนต์หวาน ก็หอมแก้มอวดกันไปเลยสิคะ ยังคงครุกรุ่นอย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังจากที่อดีตคู่รักต่างวัยอย่างน้องเวฟกับพี่พร ที่ประกาศเลิกกันได้ไม่นาน น้องเวฟก็เปิดตัวสาวคนใหม่ที่มีชื่อว่าพี่เล็ก รุ่นใหญ่ตรงสเปคเช่นเดิม อีกทั้งพี่เล็กยังบินจากฟินแลนด์มาหาน้องเวฟถึงประเทศไทย เพราะฝ่ายชายวีซ่าไม่ผ่าน ไปหาที่ฟินแลนด์ไม่ได้ ก่อนจะมีโมเมนต์หวานกันรัวๆขณะเดียวกันพี่พรก็ได้ไลฟ์สดขายสินค้ายี่ห้อหนึ่ง ระหว่างนั้นมีการถามถึงเรื่องการเลิกรากับเวฟ มีบางช่วงบางตอน พี่พรร่ำไห้ เล่าเลิกกันเจ็ดเดือน ไม่รู้ตัวเหมือนโดนนอกใจ ไปเห็น ติ๊กต็อก ฝ่ายชายเปิดตัวเมียใหม่ แล้วบอกว่าเลิกกับพี่พรมาเจ็ดเดือน ทั้งที่ช่วงเจ็ดเดือนก็ยังอยู่ด้วยกัน กระทั่ง สามสิบ สิงหา เขาเดินจากพี่พรไป ถึงรู้ว่าเขาทิ้งพี่พรไปจริงๆจากนั้นได้โพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก โดยมีคนถามพี่พรว่า ถามจริงๆว่าวันนี้มางานมีเงินเท่าไหร่ ซึ่งพี่พรบอกว่ามีร้อยเดียว และเมื่อถามว่าเงินไปไหนหมด พูดได้ไหม พี่พรก็บอกว่าพูดได้ อยู่กับสามีเก่า ส่วนที่ออกมารับงาน ภูมิใจที่ตัวเองทำได้ ไม่มีเขาเราก็ไม่อดตาย สู้ต่อไปหลังจากนั้นน้องเวฟก็ออกมาตอบโต้ เรื่องเงินเหลือให้พี่พรร้อยเดียวไหม ทองซื้อให้ ทุกอย่างซื้อให้ บ้านรถคอนโด ทุกอย่างชื่อพร ทำให้หมด ยันไม่เคยทิ้งไว้ให้ร้อยเดียว สร้างดราม่ามาพูดให้เสียหาย คนที่จ้างไปทำคอนเทนต์หรอ ทางนี้เสียหาย ด้านแฟนใหม่น้องเวฟก็พูดในลักษณะแซะด้วยว่า ถ้าไม่ดราม่าคนไม่เข้า ตามแผนเวฟยังเชียร์ให้ไปอุดหนุนพี่พร เขาจะได้มีตังค์ และแฟนใหม่เวฟยังพูดอีกว่า เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ทิ้งท้ายเหมือนว่าพี่พรปัญญาอ่อน อีกทั้งทำเอาโซเชียลดราม่าแรง ทั้งนี้พี่พรได้ออกมาชี้แจงอีกว่า คอนโดเป็นชื่อพี่พร เพราะเราไปเช่าคอนโด ไม่ได้ไปซื้อ ต้องใช้ชื่อพี่พรทำสัญญาเช่า เวฟไม่ได้ซื้อคอนโดให้พี่พร เรื่องทองที่เขาบอกคืนให้นั้นพี่พรเอาทองไปขายเพื่อเอาเงินมาเช่าคอนโด ส่วนเรื่องรถ พี่พรออกรถให้คุณพ่อคุณแม่ เพราะท่านดีมาก รถเป็นชื่อพี่พร เพราะเวฟเขาไปออกรถไม่ได้ รถก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเวฟ เพราะพี่พรขับรถไม่เป็น เวฟไม่ได้จ่ายมาสามเดือน ถูกไฟแนนซ์ยึดรถไปแล้ว พี่พรกำลังจะโดนฟ้องขึ้นแบ็คลิสต์ ทว่าล่าสุดมีคลิปแฟนใหม่ของพี่พร ซึ่งมีหนุ่มให้เงินพี่พรเป็นฟ่อน พร้อมบอกว่าเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวหอมแก้มให้ดู พร้อมหอมแก้มโชว์ และโมเมนต์ป้อนอาหารญี่ปุ่นกันหวาน โดยแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่าเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า บางก็เชียร์ว่าเหมาะสม บางก็บอกว่าไม่รู้คอนเทนต์หรือเปล่า แต่ก็ยินดีกับพี่พร อย่างน้อยก็มีรายได้ มีเงินเข้ามา ขณะที่บางคนก็เข้ามายินดีกับความรักครั้งใหม่ของพี่พร